เออไอ้สองเจ็ดเอาแล้ว โอ้โห โอ้ เมื่อกี้กำลังกำลังว่าจะถ่ายไอ้หลง ไอ้หลงกำลังมา เพราะว่าไอ้หลงนี่มันสายยกล้ออยู่แล้ว ไม่คิดว่าไอ้สองเจ็ดจะยกล้อขนาดนั้น นี่ ไปแล้ว คอยดูไอ้หลงนี่จะยกล้อแบบเมื่อกี้หรือเปล่า โคตรสุดแบบเมื่อกี้โอ้โห อ้าวกล้องไม่โฟกัสอีก เอาแล้วเอาแล้ว มองเห็นไหมคะทุกคน โอ้ โห โอ้โห นี่ขนาดถ่ายนี่ยังกลัวเลยนะ โอ้ย ขนลุก ขนาดนี้ว่าขึ้นรถย้ายแล้วก็เอารถไปโคลงยกล้อก็ยังยังไม่ชินอีกนะยังกลัวแบบ ตื่นเต้นทุกรอบที่เห็นรถรถสิบล้อยกล้ออะไรพวกเนี้ย โอ้สุดจริงๆสุดจริงๆ